จังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมเคารพธงชาติไทย และร้องเพลงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดสงขลา โดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน พร้อมด้วยนางปวีริสาเกิดสม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย
ตรงหน้าไป
ขอบคุณค่ะมือลงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับ